สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้เรายังคงพามาติดตาม เจ้าการยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดครับ กับการลอกนา เมื่อวาน ย้ายมาก็ทำการลอกไปแล้วเดี๋ยวไปดูดิว่าไปถึงไหนแล้วครับ โอ้โหหกล้อดั้ม วันนี้มากัน5คันครับขาดแต่บักต่อซูโม่ ได้ข่าวว่าโดนช้างกระทืบครับมาไม่ไหว <laughs> อ่ะนี่ครับเสี่ยเต้ย แกจะคอยขึ้นขึ้นลงลงนะ ไม่ใช่ว่าแกจะลอกนาไปอย่างเดียวไปเรื่อยไปเรื่อยแกจะคอยลงมาดูระดับ พื้นนาครับว่าเป็นยังไงบ้างต้องคอยลงมาเรื่อยๆฮะ ผ่านไประยะหนึ่งแล้วก็ลงมานี่ลงมาเรียบร้อยแล้ว ลงมาสังเกตดูว่าตรงไหนมันสูงต่ำเพราะว่าอยู่บนรถบางทีมันอาจจะมองไม่ถนัดเท่ากับมายืนอยู่ข้างล่างครับ นี่ฝีมือเสี่ยเต้ย โอ้โห เนียบไหม นี่ฮะ ใช้ได้นะ สายตายังหนุ่มยังแน่น ถ้าเป็นผมนี่รับรอง ไม่บอก็เนินแหละ ไม่เรียบขนาดนี้หรอก นี่ฮะ อ่ะเข้ามาแล้ว ว่าตรงไหนมันสูงไงแกก็เดินมา เอื้อมาเอาเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า นี่ เมื่อวานนี่ผมบอกแล้วไง ลอกตรงนู้นน่ะมันแค่บางๆเอง50 เซน มาเจอตรงนี้ หนาเป็นเมตรเลย นี่ มันจะมาได้น้ำได้เนื้อก็ตรงนี้แหละฮะ เป็นเมตรเลย นี่หลังจากเสี่ยเต้ยลงไปปุ๊บลงมาดูว่าตรงไหนมันสูงมันต่ำ ถ้ามันสูงก็เดินขึ้นมา ลากเอาอีกครับ นี่ กะว่าให้เสมอกันเลย เห็นไหมชั้นนี้จะหนาเป็นเมตรเลยนะ วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยต้องขึ้นต้องลงแล้วก็เจองานปากบ่อครับ รถ5คันงานปากบ่อ ดูดิ6ล้อมาจอดรอกันเต็มแล้วฮะนี่ จอดอยู่นี่ก็4คันแล้ว เทใกล้ๆครับไม่ไกลครับประมาณ50 เมตรได้ โอ้ ที่โดนช้างกระทืบนี่ไม่ใช่บักตอแล้วหัวหน้าวาย นี่วันนี้บักตอก็เลยมาขับคันนี้ฮะเพราะว่าแกมีล็อกกี้คันสีขาวกับซูโม่ฮะ เอาอันซูโม่จอดบ้านเอาคันนี้มา ไอเราก็นึกว่าคันบักตอซูโม่โดนช้างกระทืบไม่ใช่ครับหัวหน้าวายโดนช้างกระทืบ นี่ วันนี้มาขับล็อกกี้เลย นี่เสียเลย นี่ฮะ จะเดินมาลงมาดูนะฮะ สูงหรือต่ำก็เลยจะได้โรย ถ้าต่ำก็จะได้กบคืนให้เขาถ้าสูงก็ต้องขยับเข้ามาลอกนี่ เสี่ยเต้ยลงมาฮะ แกจะขึ้นจะลงอย่างนี้แหละถ้าลอกนานะ ต้องคอยมาดูตลอดเพราะว่าการลอกนานี่พื้นที่ไม่เสมอกันไง บางที่ก็สูงบางที่ก็ต่ำต้องคอยดูอะ นี่ว่าตรงนี้มันสูงเกินไปลงมาอีกแล้วครับ ทรายล้วนๆเลยนะ โอ้โห ดินอย่างนี้เป็นดินอะไรที่แถวบ้านผมชอบมากเลยฮะ มีเท่าไหร่ก็หมด เห็นไหม ลอกนามาตะกี้ที่ต้อนรับตรุษจีน ตรงนั้นนะพันกว่าเที่ยวก็ยังหมดทีเดียวเลยไม่ได้ย้ายเข้าย้ายออกรอบเดียวหมดยังไม่พออีกต่างหาก อ่ะน้องนัด อ่ะเต็มแล้ว ดินก็ยังเหลืออีกเยอะครับ หมดล็อกนี้ก็ยังอยู่อีกล็อกหนึ่งล็อกตรงที่หกล้อจอดอ่ะ ตรงนั้นก็ลอกเหมือนกัน ก็คงจะอยู่นี่อีก 2-3 วันเลยฮะ กว่าจะหมด ได้หลายร้อยเที่ยวเหมือนกันเมื่อวานขนาดวิ่งแค่4 คัน 5 คัน ยังได้ไป120กว่าเที่ยวเลย วันนี้น่าจะได้ประมาณ100กว่าอีกแหละ เพราะว่าวันนี้วิ่งใกล้ เมื่อวานก็วิ่งไม่ไกลเหมือนกันแค่ประมาณกิโลกว่าๆแต่วันนี้50 เมตร กิโลกว่าๆล่อไป125เที่ยวเมื่อวานวันนี้50 เมตร ผมว่ามี150ขึ้นแน่วันนี้ มืออีกแน่เสียเต้ย ได้ให้น้องนัดนวดหัวไหล่อีกแหละ นวดหัวไหล่ อย่างเดียวนะอย่าให้นวดอย่างอื่น ทีมงานบุญรอดนี่ล็อกกี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่4 คันนะ เมื่อก่อนมีล็อกกี้5 คันเสียน้อยขายไป ทีนี้ก็เหลือซูโม่คันหนึ่งกับ ฮีโน่คันหนึ่งที่น้องนัดครับ แต่ทีมงานแต่รถของบุญรอดเองอาจจะใช้แต่ล็อกกี้ทั้งนั้นเลย เพราะติดใจในล็อกกี้ฮะ เป็นอะไรที่ซ่อมง่ายอะไรก็หาง่าย ก็เลยเล่นแต่ล็อกกี้ฮะ ล็อกกี้เครื่อง195นะ ของบุญรอดดิ มีแต่เครื่อง195ทั้งนั้นนู่น คันบังลุยหัวหน้าเวียงหัวหน้าเบิร์ดนี่ฮะล็อกกี้195เมื่อวานนี้โทษทีลืมเปิดกันสั่น แหม FC เซลว่า ไม่ได้ถอนหรือเปล่ามือไม้เลยสั่นไม่ใช่ครับ พอดีจังหวะ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยใช้แต่มือ ลมก็แรงมันก็เลยสั่น อ่ะบรรยากาศยามเช้าๆครับวันนี้แดดออก แต่ไม่ร้อนนะเย็นอยู่นะสบายอยู่ ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อคืนดูข่าวว่า 60% ภาคอีสานมีบุรีรัมย์ด้วย เดี๋ยวคอยมาดูกันว่าจะมีไหม 60% ภาคอีสาน แต่เช้ามานี่มีแดดอยู่ แต่ไม่ร้อนนะแดดแบบมีลมเย็นๆฮะ หรือจะมาช่วงบ่ายอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยเอา อ่ะนี่ แหมหัวหน้าวายโดนช้างกระทืบไอเราก็นึกว่าบักตอโดนช้างกระทืบ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนบ้างได้ลงมาข้างล่างแล้ว โอ้ดินสวยจริงๆครับ ดินทรายนะ หน้าดินทรายเลยฮะ ฝนจะหมดอีกทีผมดูข่าวเมื่อคืนว่าวันที่21นะ น่าจะวันสุดท้าย ถึงจะหมดฝนว่างั้น โอ้ตายเลยปีนี้จะได้ทำงานเต็มที่หรือเปล่า เปิดฤดูกาลมานี่ก็หยุดมา3 วันแล้วนะ ธรรมดานี่ฤดูกาลหนึ่งไม่เคยหยุดเลย นอกจากช่วงสงกรานต์ และหลังสงกรานต์มีฝนแล้วค่อยหยุด ค่อยทำงานบ้างหยุดบ้าง แต่ปีนี้ยังไม่ถึงสงกรานต์เลย เดือนนี้ก็ล่อไป3 วันแล้วหยุด อ่ะถอยมาครับบังลุยถอยมา นี่ให้ดูฝีมือของเสี่ยเต้ยก่อน เนียบจริงๆนะ ลอกดานี่โอ้โหยังว่าแหละ ยังหนุ่มยังแน่นสายตานี่ยังเฉียบคมอยู่ แต่ถามผมอย่าไปพูดถึงเลยเขียนหนังสือยังต้องใส่แว่นแล้วทุกวันนี้ แต่ไม่เขียนหนังสือนี่ไม่ใส่นะ ถ้าเขียนหนังสือหรืออ่านหนังสือนี่ต้องใส่แล้ว หมดวัยแล้วมั้ง เป็นกันทุกคนครับ จะช้าจะเร็วนั่นแหละ เมื่อก่อนมันต้องใช้แว่นหรอกทุกวันนี้ผมเริ่มใช้แล้วนะใช้เฉพาะเวลาอ่านหนังสือกับเขียนหนังสือ อ้าวยันเวียน เป็นดินทรายนะ แหมจะถอยไปเฉียดๆดิจะโดนกระจกกันเองอะตายเลย ได้เปลี่ยนขากระจกให้ใหม่อีก อ้าว วันนี้ผมก็พามาติดตามทีมงานของบุญรอดเองครับกับเจ้าก้านยาว ยังลอกนาอยู่ที่เดิมครับ ยังทำการลอกนาอยู่ที่เดิม คงอยู่นี่อีก2 วันแล้วครับ 2-3 วันนั่นแหละ เดี๋ยวคอยติดตามกันเรื่อยๆครับตราบใดถ้าฝนไม่ตกก็ยังมีงานถ้าตกเมื่อไหร่ก็ยังเหมือนเดิมแหละจะโหด เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ